สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ อาทิตย์นี้ก็เป็นอาทิตย์สุดท้ายของ เดือนตุลาคมนะครับ แล้วก็สิ้นเดือนเนี่ยก็จะเป็น เทศกาล halloween นะฮะ ตามเทศกาลของฝรั่งเขาเนาะ ประเทศเราเนี่ยก็ไม่ได้มีการจัดเทศกาลอะไรจริงจังสักเท่าไหร่ นอกจากในสถานที่พวก ผับพวกบาร์อะไรเงี้ยเนาะที่เขาจัดกันนะฮะ เทศกาลนี้มันทำให้ผมนึกถึงเรื่องเรื่องหนึ่งฮะเป็นเรื่องเรียกว่าเรื่องผีแล้วกัน เรื่องที่ผมเนี่ย เคยเจอตอนสมัยผมยังเรียนมหาลัยอยู่นะครับ เป็นเรื่องที่ผมเนี่ย เจอตอนผมต้องไปอยู่ที่หอพักแห่งหนึ่งนะครับ โดยบรรยากาศอึมครึมแบบนี้นะครับ ท้องฟ้าปกคลุมไปด้วยหมอก PM 2.5 นะฮะ แล้วก็ อากาศแบบ ไม่ร้อนมากแบบนี้นะครับ อาจจะทำให้ท่านผู้ฟังเนี่ย ตื่นเต้นกับการฟังเรื่องของผมไปด้วยก็ได้นะครับ ยังไงวันนี้เราลองมาฟังกันดูนะครับ กับชื่อตอนที่ว่าเมื่อผมต้องอาศัยอยู่กับผี
เรื่องชิดชิท กับผม Ohmygod ผู้ดำเนินรายการครับ
เรื่องราวของผมเนี่ยมันก็เริ่มต้นขึ้น ครับตอนสมัยผมได้มีโอกาสไปเรียนที่ เทคโนลาดกระบังนะครับ คณะสถาปัตย์นะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมก็เอ็นติด ที่นั่นแล้วก็ ถ้าคนที่รู้จักเนี่ยก็จะรู้ว่าจริงๆเนี่ยมหาลัยนั้นเนี่ยค่อนข้างไกลมากนะสมัยนั้นไกลจากเอาเป็นว่าไกลจากบ้านผม มากแล้วกันอ่ะ ก็บ้านผมก็อยู่ฝั่งธนอ่ะโอ้กว่าจะไปถึงก็มี2ชั่วโมงนะมั้งถ้าขับรถหรือขี่มอเตอร์ไซค์อะไรเงี้ยนะครับ ซึ่ง ผมไปเนี่ยก็โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย นักศึกษาที่นั่นเนี่ยก็จะอยู่หอกันนะครับไม่อยู่หอในก็เช่าหอพักข้างนอกหรือไม่ก็บ้านเช่าอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่ง ผมเองเนี่ยก็จำเป็นจะต้องอยู่หอพักครับ เพราะว่าการเดินทางมันใช้เวลามากจริงๆประกอบกับคณะที่ผมเรียนด้วยเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วมันเป็นคณะที่ต้องทำงานค่อนข้างดึกนะฮะคือสถาปัตย์นะครับ มันก็จะต้องทำการบ้านนะพูดง่ายๆทำงานทำอะไรค่อนข้างใช้เวลานิดนึงเรียนมาก็ต้องมานั่งทำงานตอนกลางคืนกันอะไรเงี้ย ครับ ผมก็มีโอกาสได้มีรูมเมทกับเขาคนหนึ่งนะครับ เป็นเพื่อนรุ่นน้องครับที่โรงเรียนนะครับ คือ เพื่อนผมคนนี้ก็เป็นรุ่นน้องผมปีหนึ่งก็ เรียกว่าสอบเทียบเนาะแล้วก็มาเอ็นปีเดียวกันกับผมเนี่ยแหละ สอบติดคณะเดียวกันเลยภาควิชาเดียวกันเลย นะแล้วก็มารู้ตอนรับน้องด้วยนะบังเอิญเจอกันผมก็เพิ่งทราบเหมือนกันเราก็เลยพอเราเจอกันแล้วเรารู้จักกันอยู่แล้วนะฮะเล่นดนตรีด้วยกันนะฮะที่โรงเรียนอยู่แล้วครับก็ เราก็ โอเคเดี๋ยวเรามาอยู่หอเดียวกันแล้วกันนะเป็นรูมเมทกันนะครับแชร์ค่าห้องกันมันก็จะลดค่าใช้จ่ายลงนะครับ ทีนี้ หอพักที่ ผมกับเพื่อนรุ่นน้องผมคนนี้เลือกนะครับขออนุญาตเอ่ยนามแล้วกันฮะจะได้สะดวกในการเล่าคือ เพื่อนผมคนนี้ชื่อแจ็คนะครับ ผมกับแจ็คเนี่ย ตกลงกันเรื่องหอหอหนึ่งนะครับ อยากให้ท่านฟังนึกภาพตามนะครับหอพักแห่งเนี้ย มีทั้งหมด4ชั้นนะครับ แต่ละชั้นเนี่ยจะมีทั้งหมด20ห้องนะครับมีบันไดขึ้น หอพักเนี่ยอยู่ตรงกลางนะครับ ให้นึกภาพตามนะ ขึ้นไปปีกซ้ายก็จะ10ห้องปีกขวาก็จะ10ห้องนะครับห้องที่ผมเลือกเนี่ยก็คือ ชั้น4ห้องในสุดนะครับสูงที่สุดนะครับแล้วลึกที่สุดนะครับคือต้องขึ้นไปทั้งหมด4ชั้นแล้วก็เดินเข้าไปผ่านอีก9ห้องเพื่อไปถึงห้องตัวเองนะครับ หน้าห้องเนี่ย ก็จะต้องผ่านหน้าต่าง2บานนะครับถึงจะเปิดประตูได้หน้าต่างนั้นก็จะเป็นหน้าต่างบานเกล็ดนะครับที่ต้องเอามือไขอ่ะบิดขึ้นบิดลงอ่ะมีกระจกเยอะๆครับนะครับพอเปิดประตูเข้าไปในห้องก็จะเป็นห้อง สตูดิโอโล่งๆเลยนะครับ จำตารางเมตรไม่ได้แต่ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ แล้วก็มีประตูอีกอันนึงเป็นประตูออกไประเบียงแล้วไปห้องน้ำนะครับห้องน้ำอยู่ด้านนอกระเบียง ครับ ทีนี้ ผมกับแจ็คเนี่ย ที่เลือกห้องนั้นเนี่ยเพราะว่าอย่างที่บอกคือ1เราเนี่ยมาจาก พื้นฐานคือเป็น เด็กสถาปัตย์ครับเราคิดว่าเราน่าจะต้องแบบต้องการความเงียบนะ ความเป็นส่วนตัวนะฮะ ในการทำงานดึกๆดื่นๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ2คือเราคิดว่าเราสองคนน่าจะต้อง ฟังเพลงกันเสียงดังในระดับหนึ่งนะฮะเราก็จะพยายามหลีกเลี่ยงเรื่องเสียงรบกวนห้องรอบข้างฮะเราก็เลยพยายามจะเลือกห้องที่ไกลที่สุดนะครับคือขึ้นไปสูงที่สุดนะฮะแล้วก็เดินเข้าไปลึกที่สุด ครับ และช่วงแรกๆเนี่ยครับคือผมกับแจ็คก็อยู่กันปกติเนี่ยแหละครับก็ใช้ชีวิตอยู่ในห้อง เหมือนรูเมททั่วไปเนี่ยครับ แต่ว่าพอช่วงระยะเวลาหนึ่งผ่านไปเนี่ยแจ็คก็จะเป็น คนที่เหมือนกับ friendly ครับก็คือชอบไป hang out ห้องเพื่อนบ้างไปทำงานห้องเพื่อนบ้างเริ่ม ไปค้างห้องคนอื่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับไปนั่งทำงานห้องคนอื่นบ้างอะไรเงี้ยซึ่งตอนแรกๆผมก็ไม่ได้อะไรนะครับ จนหลังๆเนี่ยผมเริ่มมาจับสังเกตว่าเอ๊ะเฮ้ยทำไมแจ็คมันชอบกลับห้องตอนเช้าวะหรือบางทีไม่ค่อยกลับห้องเลยอะไรเงี้ย คือกลายเป็นผมมีความรู้สึกว่าเหมือนผมเนี่ยเริ่มอยู่คนเดียวแล้วในห้องนั้นอะไรเงี้ยครับ คือ ผมก็เอะใจนะ ผมก็คุยกับแจ็คตรงๆบอกแจ็ค แจ็คมีอะไรหรือเปล่าแจ็ค ไม่พอใจอะไรเราหรือเปล่าเราทำอะไรผิดหรือเปล่า แจ็คบอกได้นะคือเรา ถ้าอยู่ด้วยกันมันก็ต้องปรับความเข้าใจกันนะคือถ้าเราทำอะไรไม่ดีเราไป ไม่ชอบนิสัยอะไรเราอะไรเงี้ยคือสิ่งที่แจ็คตอบกลับมาคือ แจ็คก็เป็นคน friendly ครับคือแจ็คชอบที่จะ ไปอยู่ห้องคนอื่นนะครับแจ็ค ชอบที่จะไปเรียนรู้นะครับกับเพื่อนๆคนอื่นในคณะครับได้ไปเห็นงานคนอื่นจะได้ไปเรียนรู้วิธีการวิธีความคิดด้วยเพราะเขาก็บอกว่าเขาเป็นแบบเหมือนคน แบบเรียกว่าอะไรนะ สอบเทียบมาอะไรเงี้ยครับเขาก็ไปคุยกับคนอื่นเพื่อจะได้มีความรู้จะได้นู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยนั่นคือสิ่งที่แจ็คบอกผมตอนนั้นนะ คือ ก็พอมันเริ่มเป็นบ่อยขึ้นถี่ขึ้นเรื่อยๆครับคือแจ็คก็จะเริ่มแบบ กลับมาตอนเย็นอาบน้ำแล้วก็ออกไปอะไรเงี้ยกลับมาตอนเช้าอะไรเงี้ยจนผมเริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะ มันมีปัญหาอะไรหรือเปล่าวะ คือแล้วในห้องเนี่ยอย่างที่บอกไปนะครับคือห้องมันเป็นห้อง สตูดิโอสี่เหลี่ยมธรรมดาเนี่ยคือ เราก็ไม่ได้นอน ติดกันนะคือผมเนี่ย ใช้วิธีแก้ปัญหาเรื่องพื้นที่ด้วยการ ซื้อเตียง2ชั้นครับก็คือให้แจ็คนอนข้างบนผมนอนข้างล่างคือ มันก็จะไม่มีปัญหาเรื่องการแบบที่นอนไม่พออะไรเงี้ยก็ไม่น่าจะใช่นะเพราะทุกคนก็กลายเป็นว่าเราสองคนก็มีที่นอนเท่ากัน นะครับแต่กลายเป็นว่าตอนหลังๆเนี่ย ชั้นบนของเตียงแจ็คเนี่ยเริ่มไม่ใช่ที่นอนแล้วแจ็คเริ่มเอาโมเดลเอานู่นเอานั่นเอานี่มาวางแล้ว ผมก็เอ้ย นี่มัน ไม่ได้มาจะมานอนห้องแล้วนี่หว่า กลายเป็นว่าคือแจ็คไม่มีแบบหมายใจว่าจะไม่นอนห้องแล้วอะคือมันเป็นสัญลักษณ์บางอย่างแล้วอะที่แจ็คแบบ เอาของมาวางบนเตียงแล้วอะเราก็ ถามแจ็คอีกครั้งหนึ่งว่าแจ็คมันเกิดอะไรขึ้นมันมีอะไรหรือเปล่าทำไมแบบ เลือกที่จะไม่นอนห้องอะไรเงี้ยคือไปนอนห้องคนอื่นอะไรเงี้ยเราก็แบบ คือเรากังวลมากนะที่แจ็คแบบ ไม่กลับมานอนห้องเพราะว่าเรารู้สึกว่า คือเรากลัวทำอะไรผิดอะ เขาไม่ชอบอะไรเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ แจ็คก็บอกไม่มีอะไรมันเป็นเรื่องของแจ็คเองคือแจ็คชอบไปนอนกับคนแบบไปอยู่กับคนอื่นครับไปมีสังคมกับคนอื่นไป เหมือนพูดง่ายๆก็คือไปเฮฮาปาจิงโกะด้วยไปทำงานด้วยไปอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับเขาสนุกของเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งอ่ะโอเคคือเราถามเขา2รอบแล้วเรารู้สึกว่าอ่ะ เราก็ต้องเคารพในคำตอบเขาอะ คือถ้าเขาตอบมาแบบนั้นก็คือตามนั้นละกันนะแจ็คเราก็ไม่ได้อะไรนะครับจน วันหนึ่งนะครับที่ผมกลับมาห้องนะครับเดินกลับห้องตามปกติเนี่ยแหละ เพียงแต่ว่าวันนั้นเนี่ยมีเพื่อนข้างๆห้องครับที่อยู่ห้องถัดไปห้องผมเป็นห้องที่10ใช่ไหมแต่เพื่อนคนนี้อยู่ประมาณห้องที่8นะครับมันมีห้องว่างคั่นอยู่ห้องหนึ่ง เราก็เดินกลับห้องด้วยกันมาบังเอิญเจอกันนะครับก็เดินเดินเดินมาเอ้ยเดี๋ยวไปนั่งก๊อกแก๊กในห้องเราก่อนก็ได้ เราก็กำลังจะเปิดฮะทีนี้ ด้วยความที่ว่าที่ผมท้าความให้ฟังว่าผมกับแจ็คเนี่ยเป็นนานเรียกว่านักดนตรีนะครับก็จะในห้องก็จะมีวิทยุแล้วก็มีเทปคาสเซ็ตเนี่ยจำนวนมากเลย 30-40 ม้วนได้อะผมคิดว่านะ คืออยู่ในห้องนะครับ จังหวะที่ผมกำลังจะเปิดประตูเข้าห้องเนี่ยคือห้องมันถูกล็อกจากภายนอกถูกไหม สิ่งที่ผมได้ยินก็คือผมได้ยินเสียงคนกำลังค้นเทป ก็แก๊กก็แก๊กเหมือนกำลังหาเทปอะไรฟังอะไรเงี้ยซึ่งผมหันไปหาเพื่อนผม ที่เดินมาด้วยกันเนี่ยแหละว่าเฮ้ย อำกันเปล่าเนี่ยแกล้งหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ด้วยความที่ ผมตกใจผมก็เลยรีบไข ล็อกแล้วก็เปิดประตูเข้าไปในห้องนะครับ ปรากฏว่าห้องก็ว่างเปล่าไม่มีใคร ผมก็เลยรีบเดินไปที่ระเบียงด้านหลังครับเปิดประตูอีกบานนึงข้างใน ก็ไม่มีใครอยู่ที่ระเบียง แล้วผมก็หันไปถามเพื่อนว่าได้ยินใช่ไหมเมื่อกี้ บอกว่าได้ยินเหมือนกัน ได้ยินคนค้นเทปเหมือนกัน เราก็เอาแล้วเกิดอะไรขึ้นเราก็เริ่มรู้สึกแบบใจคอไม่ดีละนะครับ เริ่มรู้สึกแปลกๆกับ ห้องแห่งนี้แหละ นะ ช่วงเวลาหนึ่งผ่านไปนะครับ อย่างที่บอกผมเนี่ยอยู่ชั้น4ใช่ไหมผมก็จะมีรุ่นพี่ในคณะเดียวกันเนี่ยอยู่ตำแหน่งเดียวกันเลยนะฮะแต่อยู่ชั้น3คืออยู่ใต้ห้องผมเนี่ย วันนั้นผมก็ไปเจอรุ่นพี่คนเนี้ยที่คณะแล้วก็บอกว่าเฮ้ย เมื่อคืนเองทำอะไรวะ ย้ายห้องเหรอเสียงดังมากเลยพี่นอนไม่ได้เลย บอกพี่เมื่อวานผมอยู่คณะ ผมไม่ได้กลับห้องบอกอ้าวเอาแล้ว พี่รุ่นพี่ผมก็ได้ยินเสียงดังจากห้องผมได้ยังไงก็ไม่รู้นะเป็นเสียงดังแบบ ผมก็ถามเขาว่าดังขนาดไหนดังแบบว่า ดังแบบตู้ล้มอ่ะ บอกว่าโหพี่ ไม่น่าใช่นะห้องผมก็ไม่มีตู้นะเอาจริงมีแค่ตู้เสื้อผ้าตู้เดียวแล้วมันก็ยังตั้งอยู่ปกติด้วย ซึ่ง นั่นก็เป็นเหตุการณ์ที่2ที่ทำให้ผมรู้สึกว่าห้องเนี้ยเริ่มมีอะไรประหลาดๆละ นะ หลังจากนั้นมาเนี่ย ผมก็เริ่ม อย่างที่บอกไปครับแจ็คไม่กลับห้องผมก็อยู่คนเดียวไปเรื่อยๆมีทีวีผมก็เปิดทีวีดู สิ่งแปลกประหลาดในห้องเนี่ยเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆ นะฮะไม่ว่าจะเป็นทีวีเปิดเองนะฮะวิทยุเปิดเอง หลายๆคนก็บอกว่าเอ้ยมันไฟมันลัดวงจรหรือเปล่า หรือไฟมันกระชากหรือเปล่าทีวีมันติดเองเดี๋ยวก่อนนะฮะ คือถ้าทีวีปิดเองเนี่ยอันเนี้ยไม่แปลก นะครับแต่ถ้าทีวีเปิดเองเนี่ยครับ คือเราตื่นขึ้นมาแล้วทีวีเนี่ย เปิดอยู่ทั้งๆที่เมื่อคืนเราปิดไปแล้วเนี่ย ผมว่าอันนี้ ค่อนข้างแปลกนะครับและที่ตลกไปกว่านั้นคือ วิทยุที่เปิดเองเนี่ยมันเปิดเทปนะครับ คือเทปเนี่ยมันถูกกด play ด้วยนะ <laughs> จะบอกให้ มัน โอเคแหละมันเป็นกึ่งกึ่งดิจิตอลนะครับมันไม่ใช่เป็นอนาล็อกที่แบบกดแล้วเห็นเป็นปุ่มบุ๋มลงไปอย่างนั้นน่ะ ก็เป็นกดแล้วก็เห็นเป็นไฟขึ้นน่ะแต่ประเด็นคือ เทปมัน play ของมันเองอะ ซึ่งเราก็ เฮ้ย เริ่มประหลาดใจครับเริ่มรู้สึกว่าห้องนี้ ไม่ปกติแล้วเราอยู่ แต่ ด้วย background ของผมนะเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังแล้วกันว่า background ผมคืออะไร ผมก็ อยู่ได้ใช้คำนี้ผมใช้คำนี้เลยนะอยู่ได้ในใจผมรู้สึกว่า อ่ะถ้ามันมีผีนะ แล้วเอาแค่นี้นะมาแค่นี้นะ ไม่เป็นไรอยู่ได้สบายอยากดูที่มันก็ เราก็คิดว่าเขาก็เป็น roommate คนนึงอะที่แบบอยากดูทีวีอยากฟังเพลงเหมือนคนอะไรเงี้ยครับเราคิดแบบนั้นนะฮะ เราก็อยู่ไปนะครับจนกระทั่ง อยู่กับผมก็อยู่ในห้องนั้นโอ้โหน่าจะนานมากเลยนะ3 เดือน4 เดือนได้ครับเกือบ น่าจะร่วมเกือบหมดเทอมอะครับ เกือบจะหมดเทอมได้ครับ ซึ่งแบบ ผมก็ ด้วยเรื่องเงื่อนไขของเงินประกันอะไรก็แล้วแต่อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ ย้ายห้องไม่ได้ด้วยนะครับก็ต้องอยู่ให้ครบนะครับ เราก็ไม่เป็นไร แค่นี้อยู่ได้ สบายอยู่คนเดียวก็ได้ก็กลับไปผมก็เจออะไรแบบนี้อยู่ เรื่อยๆนะครับเพียงแต่ว่า ถ้าเป็นแบบศัพท์ของคนเห็นผีก็ไม่มีตัวมาให้เห็นนะ ก็มีแต่แบบอากัปกิริยาทั้งหลายแหล่นะครับ จนกระทั่งวันหนึ่งนะครับ ผมก็ ทำงานอยู่นะครับเขียนแบบอยู่บนโต๊ะเขียนแบบของผม คนเดียวเนี่ยทีนี้เนี่ยในห้องนั้นนะครับ อย่างที่บอกไปครับ มันจะมีประตูบานที่2นะครับที่เปิดออกไปตรงระเบียงนะฮะซึ่งข้างๆประตูเนี่ยก็จะมีหน้าต่างอีก1บานนะครับเป็นบานเกล็ดเช่นเดียวกัน มีบานมุ้งลวดเปิดซึ่งไอ้บานมุ้งลวดเนี่ย มันดันมีแม่กุญแจที่มันถูกล็อก คล้องทิ้งเอาไว้ตั้งแต่ก่อนที่ผมจะมาอยู่นะครับซึ่งผมเข้ามาผมก็ ไม่ได้คิดอะไร ไอ้แม่กุญแจเนี่ยไม่มีลูกกุญแจมันล็อกทิ้งเอาไว้เลยไขออกไม่ได้นะครับ สิ่งที่ผม ได้ยินณเวลานั้นคือระหว่างที่ผมกำลังนั่งเขียนแบบเขียนงานอยู่นะครับ ผมได้ยินเสียง ของบางอย่างอ่ะเคาะ ดังกึก กึก กึก กึกเป็นจังหวะอย่างเงี้ยครับกึก กึก กึก ไปเรื่อยๆ ผมพยายามตามหาเสียงนั้นนะครับ ผมก็ไปเห็นไอ้แม่กุญแจนั้นนะ ที่คล้องอยู่ครับ มันเคาะกับวงกบ กึก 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 ซึ่งณเวลานั้นเนี่ยผมใช้สมาธิในการทำงานอยู่แล้วมันรำคาญสิ่งที่ผมทำคือผมก็ เดินไปแล้วเอามือไปจับ แม่กุญแจอันนั้นให้หยุด นะครับ ซึ่งผม เอาว่าใจดีสู้เสือผมคิดว่าเอ๊ะ ห้องมันชั้น4ไง มันอาจจะมีการ ไหวของตึกหรือเปล่าอะไรเงี้ยมี รถบรรทุกวิ่งผ่านแล้วผมไม่ได้สังเกตหรือเปล่าอะไรเงี้ยตึกมันสั่นหรือเปล่าโหคือไม่รู้เป็นไปได้ป่ะนะ ผมก็จับมันแล้วก็หยุด ผมก็ยืนมอง หยุดยัง คือภาพที่ผมเห็นเนี่ยไอ้แม่กุญแจอันเนี้ย ที่มันหยุด ด้วยมือผมเนี่ย มันค่อยๆกลับมาเคาะ ที่จังหวะเดิมครับกึก กึก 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 ต่อหน้าต่อตาผมเลย เหมือนเดิมเลย ซึ่ง และนั่นคือฟางเส้นสุดท้ายของผมกับห้องห้องนี้ครับ มันคือสิ่งที่ผมบอก กับอะไรก็ไม่รู้แหละที่อยู่ในห้องเนี้ย ผมก็พูดขึ้นมาแบบ ด้วยน้ำเสียงเลยนะแบบ คือที่ผ่านมาก็พอไหวนะแต่ถ้ามาขนาดนี้ผมก็ รับไม่ได้ว่ะไม่ไหวจริงๆ <laughs> ผมก็เยอะไปหน่อยผมก็บอกไว้อันนี้เยอะไปหน่อยอะไรเงี้ยผมก็เก็บของเลยครับแล้วผมก็ขอไปทำงานต่อห้องเพื่อนซึ่ง วันนั้นเนี่ยผมก็ตัดสินใจแล้วว่าต้องย้ายออกแล้วนะเงินประกันแต่โชคดีว่ามันหมดประกันแบบเรื่องถึงเวลาประกันพอดีครับก็ย้ายได้นะครับ ก็ คืนนั้นเนี่ย ประมาณเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันจะผมคิดว่าน่าจะมาเที่ยงคืนตีหนึ่งนะ ผมก็ขอไปนอนห้องเพื่อนครับไปทำงานต่อห้องเพื่อน จนถึงเช้านะครับ และในวันนั้นเลยเนี่ยผมก็ไปแจ้งย้ายออก ทันที นะครับ ผมไปเก็บของตอน 5 โมงเย็นในวันถัดไปทันทีครับต่อกันเลยนึกออกไหม ทำงานเสร็จประมาณสักตี 5นะครับนอนตื่นเช้ามาไปเรียนไปส่งงาน 5 โมงเย็นในวันนั้น ผมก็ไปแจ้งย้ายออกย้ายห้องเลย นะครับ แล้วก็ไปเก็บของเลยเพื่อที่จะย้ายไปห้องอื่นเลยนะครับแล้วก็บอกแจ็คด้วยว่าแจ็คย้ายห้องแล้วไม่ไหวแล้วนะครับ ก็ไปย้ายห้องกันเย็นนั้นเลย 5 โมงเย็นได้ห้องใหม่โชคดีมากมีห้องพอดีนะครับ ก็ย้ายห้องเสร็จกันแบบประมาณสัก 3 ทุ่มได้มั้ง ของบนห้องก็เหลือแต่ขยะพูดง่ายๆคืออะไรที่เราไม่เอาเราก็ทิ้งเอาไว้นะครับยังไม่ได้ จัดการให้มันเรียบร้อยนะครับเอาตัวออกมาก่อนไปนอนห้องใหม่ก่อน นะครับ ซึ่ง พอเสร็จประมาณ 3 ทุ่มใช่ไหมครับเราก็โอเคสบายใจละนอนห้องใหม่นะครับ กลายเป็นว่าแจ็คมันก็มานอนห้องใหม่ด้วยนะตลกไหม พอรุ่งเช้าวันนั้นนะครับ ถัดมาเช้าว่าอีกวันหนึ่งถัดมานะครับ ประมาณตี 5นะครับเพื่อนผม คนหนึ่งเนี่ย เดินทางมาจากบ้านนะครับที่ต่างจังหวัด มาถึงที่หอพักแห่งเนี้ยประมาณ สักตี 5 ตี 5:30ประมาณเนี้ยครับแล้วก็มาเจอพวกผมเนี่ย ตอนเช้าที่ห้องใหม่เขาก็ตกใจบอกเอ้ย ทำไมย้ายห้องมาแล้ววะ บอกอ๋อมันที่ห้องมันมีปัญหานิดหน่อยก็เลยย้ายมาบอกเหรอ แล้วห้องเก่านี่มีคนย้ายเข้าแล้วเหรอ เมื่อเช้ายังนึกว่าเป็นเองอยู่เลยนะบอกเฮ้ย ทำไมอ่ะบอกก็เนี่ยเงยขึ้นไปอ่ะก็เห็นเป็นผู้ชายคนหนึ่งอ่ะ นั่งอยู่ตรงหน้าห้องอ่ะแล้วก็ห้อยขาลงมาแล้วก็มองฟ้า อะไรอย่างเงี้ย โอ้ยเห็นแบบเป็นผู้ชายผมหยักโศกใส่กางเกงฮาร่าอะไรอย่างนี้เลยนะคือดีเทลแน่นเปี้ยมากเลยผมก็บอกเฮ้ยไม่ใช่แล้วเพิ่งย้ายออกไปเมื่อเย็นเนี่ยตอน 5 โมงเนี่ย ใครจะมาย้ายเข้าผมก็เลย บอกอ่ะ ถ้าไม่เชื่อขึ้นไปดูกัน ว่าห้องนั้นน่ะ ยังไม่มีคนย้ายผมบอกเฮ้ย ไปเลยครับก็เดินขึ้นไปเลยครับตั้งแต่เช้าไปดูกันปรากฏว่าห้องนั้นนะครับ สภาพมันก็คืออย่างที่บอกไปครับมีแต่ขยะนะครับเหมือนเดิม ไม่ได้มีอะไรเลยเพราะว่าผมยังไม่ได้เข้าไปเก็บขยะให้เรียบร้อยเลยนะครับ ยังไม่มีใครย้ายเข้าไปทั้งสิ้นนะครับ โอ้ก็กลายเป็นเรื่องที่ ค่อนข้างโจษจันกันมากนะฮะในคณะนะครับ แล้วท่านผู้ฟังจำได้ใช่ไหมครับว่า แจ็คเนี่ย ไม่ยอมนอนห้องนะครับ สิ่งที่แจ็คมาเฉลยให้ผมฟังตอนหลังนะครับก็คือ ช่วงแรกๆที่แจ็คอยู่เนี่ยครับคือ มันก็มีบางวันที่แจ็คก็อยู่คนเดียวในห้องนะครับ แล้วจำได้ใช่ไหมว่าหน้าห้องเนี่ยมันมีหน้าต่างอยู่เป็นบานเกล็ด เราสองคนเนี่ยจะไขบานเกล็ดให้ขนานกับพื้นนะครับเพื่อให้ลมมันเข้าห้องเยอะที่สุด แจ็คเนี่ยเป็นคนกลัวผีหนักมากนะฮะ ตอนที่แจ็คเนี่ยอยู่ในห้องนั้นนะครับวันที่แจ็คเจอก็คือแจ็คเนี่ยเห็นคนเนี่ย มาส่อง ที่บานเกล็ดนะครับมองเข้ามาในห้อง ซึ่งแจ็คกลัวมาก แจ็คก็บอกเฮ้ยไม่เล่นนะเว้ยกลัวอย่างเงี้ย แจ็คก็ตะโกนออกไปนะครับ ไอ้คนนั้นเนี่ยมันก็ ชัก หน้าตัวเองออกไปแล้วก็หันหลังไปเดินแต่ทีเนี้ยแจ็คก็เปลี่ยนจากอารมณ์กลัวเป็นอารมณ์โมโหนะครับ คือแจ็คไม่ชอบที่ถูกแกล้งแบบนี้แจ็คก็เดินเปิดประตู ห้องออกไปพัวนะครับปรากฏว่า แจ็คเปิดประตูออกไปแล้วหันไปเนี่ย ไม่มีใครเลยครับ แล้วอย่างที่บอกไปครับห้องผมเนี่ย ตำแหน่งเนี่ยมันคือ ห้องที่อยู่ลึกที่สุดคือห้องที่10นึกออกไหมครับ ถ้าคนคนนั้นเนี่ยจะมาเพื่อแกล้งแจ็คเนี่ย ก็จะต้องเป็นสมาชิก1ใน9ห้องที่อยู่ติดห้องผมแน่ๆซึ่งอย่างที่ผมบอกไปว่าไอ้ห้อง เพื่อนผมเนี่ยก็คืออยู่ห้องที่8ห้องที่9มันก็ว่างนะครับ แล้ววันนั้นห้องที่8ก็ไม่อยู่นะครับ ห้องที่7เป็นต้นไปเราก็ไม่รู้จัก นะครับแล้ว ด้วยความเร็วในระดับที่แจ็คมันเดินออกไปเปิดประตูเนี่ยผมว่า มันไม่น่าจะเดินพ้นทันห้องที่8ด้วยซ้ำนะครับ แจ็คก็เลยเริ่มรู้สึกว่าห้องเนี้ย ไม่โอเคสำหรับเขาแล้วเขา เลยเลือกที่จะไปนอนห้องอื่นนะครับโดยที่ไม่บอกผม <laughs> นะครับเพราะว่าแจ็คก็กลัวที่จะบอกผมเหมือนกันกลัวผมกลัวอะไรประมาณนี้ครับซึ่งนั่นก็เป็นเรื่องราวที่เคยเกิดขึ้นกับผมมาครับ เอาจริงๆผมก็ไม่เคยไปพิสูจน์อะไรนะครับว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าไม่เคยไปถามประวัติอะไรแล้วก็หอพักเนี้ยก็ถูกทุบไปแล้วนะครับ ก็ สำหรับผมเนี่ย มันก็เป็นเรื่องราวเรื่องนึงที่ผ่านมาในชีวิตนะครับ แล้วก็ คำถาม ถ้าคนที่ฟังจนถึงตอนนี้มันก็จะมีคำถามว่าเฮ้ยแล้วอยู่ได้ยังไง ทำไมถึงไม่ย้ายออกมาตั้งแต่แรกตอนที่แบบเจออะไรแปลกๆอะไรเงี้ยครับก็ที่ผมเกริ่นไปว่าผม มี background บางอย่างนะครับที่บ้านผมปลูกฝังเอาไว้ครับก็คือตอนเด็กๆเนี่ย คุณแม่ผมเนี่ยคือ เขา พยายามไม่ให้ผมเนี่ยกลัวผี วิธีการของคุณแม่ผมเนี่ยสำหรับผมนี่ถือว่าเฉียบขาดมากนะคือตอนนั้นเนี่ยผมอยู่กับคุณแม่เนี่ย แล้ว สักประมาณประถมนะ ตอนนั้นเนี่ยบ้านเนี่ยเป็นห้องแถวนะครับแล้ว ผมเนี่ย ได้รับการ บอกให้ไปเปิดไฟชั้น2นะครับขึ้นไปเปิดไฟหน่อยบ้านมันมืดอะไรเงี้ยซึ่งณเวลานั้นเนี่ยผมเนี่ยได้เริ่มรู้จักกับคำว่าผีแล้วผมเริ่มกลัวแล้วนะฮะผมก็ยืน แฮงอยู่ตรงตีนบันไดชั้นหนึ่งเนี่ยแหละไม่ยอมขึ้นไป แม่ผมก็เป็นอะไร ทำไมไม่ขึ้นไป ผมก็บอกผมกลัวบอกกลัวอะไรกลัวผีบอกว่า คือแทนที่ว่าแม่ผมจะดุจะด่าว่าเอ้ยผีมันไม่มีจริงหรือนู่นนั่นนี่แม่ผมไม่ทำครับ สิ่งที่แม่ผมทำคือแม่ผมไปหยิบไม้อันหนึ่งมา เป็นไม้ที่ตีผมเนี่ยแหละ <laughs> เอาไว้ใช้ตีผมเนี่ยแหละ จับใส่มือผมเลยบอกว่า อ่ะ ขึ้นไป ถ้าเจอนะ ตีมาเลย ถ้ามีผีเนี่ยตีมาเลย หวดมาเลย ผมก็โอ้โห แม่ให้อาวุธมาแล้วแล้วเราก็รู้สึกว่า อ่ะเอาวะ ไม่ลองไม่รู้เราก็เลยเดินขึ้นไปโหใจตอนนั้นยังจำความรู้สึกตอนนั้นได้อยู่นะเป็นความรู้สึกที่แบบ ตุ้มๆต่อมๆมากอ่ะแต่ว่า กลายเป็นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือ ผมไม่ได้รีบที่จะวิ่งขึ้นไป รีบเปิดไฟแล้วรีบลงมา สิ่งที่ผมทำเนี่ย ผมได้ไม้จากแม่ผมมาแล้วถูกไหม ผมเดินขึ้นไป อย่างช้าๆฮะแล้วยืนอยู่ท่ามกลางความมืดฮะ แล้วมองหา ว่า ผีอยู่ไหน ผมจะตีมันจะหวดมัน แล้วสุดท้ายผมก็ ค้นพบได้ว่า มันไม่มี มันเป็นเรื่องที่ เรารู้สึกไปเองอะคือวันนั้นเนี่ยผม ยังเด็กมากฮะผม ไม่ได้เข้าใจหรอกว่าตัวเองอะ ตกตะกอนความคิดเป็นรูปแบบไหนแต่ผมรู้สึกได้ว่า เอ้ย มันเป็นเรื่องที่มัน ไม่มีนี่หว่าคือ ถ้ามีมันก็ออกมาแล้วสิแล้ว ช่วงชีวิตผมเนี่ยก็เติบโตขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ มันทำให้ผมรู้สึกว่าจริงๆแล้วผีมันก็คือวิญญาณมันก็คือ ชีวิตหลังความตายคือเราเป็นคนเป็นเนาะแล้วเราก็ตายไปแล้วเราถึงกลายเป็นผี ก็คืออดีตของคนเนี่ยแหละซึ่ง สำหรับผมเนี่ย ผมเคยมีความคิดว่า ถ้าผีเนี่ย มัน ถ้าผีเนี่ยเขาไม่ได้มาทำร้ายหรืออะไรเราเนี่ย เราก็ปล่อยไปครับก็ต่างคนต่างอยู่ไปและถ้าเขามาทำร้ายอะไรผมเนี่ย ผมก็คิดว่า ถ้าผมตายเนี่ยผมก็คงกลับมาเล่นงานเขาอะไรเงี้ยนึกออกใช่ปะผมก็คงมาตบกระบาลผีตนนั้นแบบตัวแรกอะไรเงี้ย <laughs> ขออภัยที่หยาบคายนะครับแต่ผมคิดแบบนั้นจริงๆเพราะผมรู้สึกว่าคือ ถ้าเขาสามารถทำร้ายเราได้โดยที่เราอยู่ต่างสถานะกันเราเป็นคนเป็นเขาเป็นผีอะไรเงี้ยครับ แล้วเราทำอะไรเขาไม่ได้ใช่ไหมงั้นเดี๋ยวไม่เป็นไรรอเราตายก่อน แล้วเดี๋ยวฉันจะไปจัดการแกเองอะไรเงี้ย <laughs> นั่นคือความคิดของผมในช่วงอายุหนึ่งนะครับแต่ถ้าท่านผู้ฟังได้ลองไป ฟังใน EP ที่ผมพูดเรื่องว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่ครับจริงๆแล้วสำหรับผมณวันนี้นะครับผมมองว่าผีเนี่ยมันคือเรื่องที่ต้องอาศัยความเชื่อครับเป็นหลักผีเขาจะอยู่ได้นะครับ บนความเชื่อเท่านั้นนะครับถ้าได้เคยดูแอนิเมชันนะครับของ Pixar นะครับอันหนึ่งนะครับที่เป็นเรื่องโคโค่ครับ คือ เป็นเรื่องที่ เกี่ยวกับ วันตายของ ประเทศเม็กซิโกใช่ไหม ที่มันเป็นเรื่องของ การ ถูกลืมเลือนนะครับคือถ้าบรรพบุรุษคนใดถูกลืมเลือนวิญญาณก็จะหายไปอะไรเงี้ยซึ่งมันคือความเชื่อว่าเขายังอยู่อะไรสำหรับผมมองแบบนั้นนะถ้าวันหนึ่งครับ ผีตนนั้นเนี่ยไม่ถูกเชื่ออีกแล้วว่ามีอยู่หรือลืมเลือนไปแล้วว่ามันไม่มีอะครับ ผมว่าเขาก็จะคงสถานะแล้วก็หายไปครับซึ่ง มันก็เริ่มจากตัวเราเองเหมือนกันว่าอย่างน้อยเนี่ยถ้า เราไม่เชื่อ ครับมันก็เราก็ไม่ต้องกลัวนะครับ วันนี้ก็ ไม่รู้ว่าท่านผู้ฟังจะ ได้ฟังแล้ว รู้สึก กลัวหรือ สนุกไปกับผมหรือเปล่านะแต่ว่าผมก็อยากให้ทุกท่าน enjoy กับสิ่งที่ผมเล่านะครับ แล้วติดตามกันใหม่ครับคลิปหน้าครับขอบคุณมากครับ